นึกว่าจะกระดาษตัง ตังเลย ร้านเขาสีสวยอะ สีแจ่มเลย เมื่อยายจะไปหาเพื่อนแบบกระทันหัน <laughs> รีบเข้าสวน มาเก็บ นี่ มาเก็บ เก็บผลไม้ ไปฝากเพื่อน นี่ อันนี้ ไปจิ้มพริกเกลือเนาะอย่างอื่นเขาน่าจะมีแล้วไป เก็บได้แล้ว วิ่งจน นนแฟนยายจะไปแล้ว แฟนยายจะไปหาหมอยายก็เลยจะแวะไปหาเพื่อน วิ่งจน ถุงก็ไม่มี ไป อากาศก็หนาว เอาโหลไปให้เขาด้วย โหล โหลที่ซื้อมาวันนั้นน่ะนะ เห็นไหมคนมาเก็บวันนั้นเนี่ย เนี่ยก็จอดรถเก็บ ใครมาเร็วก็ได้
Soll ich mal trauen?
นี่ดู
Meine Wollne.
เขาหันมามองยายเลยไม่กล้าถ่ายเนี่ย ต้นวอลนัททั้งนั้นเลย เพื่อนอากาศช่วงนี้ จะเป็นแบบเนี้ย <laughs> ไม่มีแดดแล้วก็หนาวเนี่ยหน้าหนาวก็จะเป็นแบบเนี้ยอันนี้ยังดีมีเขียวๆอยู่อีกไม่นาน จะ เหมือนเหมือน ต้นไม้ตายอ่ะไม่มีใบอ่ะเพื่อนๆเออ นะแล้วมันก็ดูเศร้าๆยังไงหนาวก็หนาว อยู่แต่ในบ้านนะเพื่อนๆนั่นแหละทำให้คนเป็นโรคซึมเศร้า แวะ
พรุ่งนี้ว่างกี่ชั่วโมงวะ
แวะมาเอาของกับเพื่อนฝากเพื่อนซื้อของเนี่ยเดี๋ยวก็ไปโอ้เพื่อนเยอะยายตา <laughs> เดี๋ยวจะพาไปหาเพื่อนอีกคนนึง
แกให้มาจนหนูกินไม่ทันนะพี่ใช่ไหม
นี่
สภาพสภาพหนู
<laughs> สวยแล้ววันนี้มาแปลกไว้ลูกค้ามาไม่ตกใจแล้ว
ก็ดูแล้วผมสากก็ไม่ได้ใดเออแล้วหัวฟูอยู่
เออ นี่เขามีร้านนวด ร้านจมกระนุยไม่อะ
ดูได้เดียว
เยี่ยผลไม้ เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อนอีกคนหนึ่งจะเปิดร้าน
เหนื่อย
ร้านอาหาร
เมื่อคืนกลับมาตีสอง
ยายบอกนึกว่าจะกระดาษตัง ตังเลย ร้านเขาสีสวยอะ สีแจ่มเลย
ดีด้วยแหละ
อืม
หนาว ฝนตก
ยายไม่เคยเข้าเลยร้านเนี้ย โอ้ลูกพรุนเขาก็ลูกเบ้อเร่อเลยอะเจ้าของเขาไปไหนอะ
อาจจะนก
อืม อุ้ยมังโก โอ้ลูกพรุน เนกตารีนโอ้โห เบ้อเร่อเลย
ให้ซื้อผักเอาผักอะไรกินกับขนมจีนสู้แหลงผักมา นะอะไรกินผักขนมจีนกินยำผัก
แตงกวา
เอาไปสักสองลูก
ไอ้นั่นน่ะเกะไอ้อะไรอ่ะ ผักกาดผักกาด ซื้อในห้างไอ้นั่นนี่
ผักอะไรมั่ง
ผักอะไรนะเรียกอะไรนะ ไอไอเบียกสลัดนะวัดนามือผักกาดแก้วอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ในห้างไง
ไหนนี่เนี่ยห้างไหนอ่ะ
แกทำไมก็ห้างธรรมดาเราไง
ที่สั่งผักชีลาว
ห้างธรรมดาเราไงไอไอเบียกสลัดนะ หรือว่าเอาตัวนี้ก็ได้ทำไม่ไปห้างนี่ไง นี่ไง มาไล มาไลถ้าแกไม่ไปนี่ไง
แตงโมไปกินได้ไหมล่ะ
นี่ถ้าไม่ไปเอาตัวนี้
เอามา
ฉันไม่ประกาศปากแหลมอยู่
เขามีสปิดโคนแล้วพี่ยาย
ฮะอะไรนะ
มีสปิดโคนแล้ว
อ๋อโอเคสปีดโคนแล้วโอเค
แตงโมไหมยายพี่
หนาวนะหนาวนะ หนาวหนาวนะ
อืมกินเถอะหนาวก็กินไปแดดไป
เขาให้มาแล้วใช่ไหม
ใช่
เอาอีกไหม
ที่นี่เสียง
เนี่ยม่วงเอาไหม เปรี้ยว เป็นลูกไหมล่ะ
นั่นละกิโลฟึมเซนออยโร เติมไว้ทุกทีเลยยายกลัว กลัวมันหัก ไม้สวยมากเลยมันเปลี่ยนสีนี่ ดูดินะ เปลี่ยนสี เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเหลืองอารามสวยมากเลยเพื่อนๆ